สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ กลับเข้าสู่เด็กเอ๋ยเด็กเลวอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมอยู่กับโอมครับ โอมมาจากองค์กรที่มีชื่อว่าบดินทร์นนท์จะไม่ทนเผด็จการ แล้ววันนี้เราอยู่กับเขาแล้วครับ สวัสดีครับโอมครับ
สวัสดีครับคุณบอสครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็สบายดีครับคุณบอสเหมือนเดิมก็เรียนออนไลน์ครับก็หนักบ้างเบาบ้างครับ
เออโควิดเนอะก็เรียนออนไลน์กันต่อไป
ใช่ ประมาณนั้นครับคุณบอส
โอเคก็ปลอดภัยดี
ก็ดีครับอยู่บ้านก็นอนจนหมอนยุบมาครับคุณบอส
<laughs> ครับอ่ะกลับเข้าสู่เรื่ององค์กรกันดีกว่าฮะบดินทร์นนท์จะไม่ทนเผด็จการเออโอมมันคืออะไรฮะองค์กรที่ว่าเนี่ย
ก็เล่าตั้งแต่แรกเลยก็คือเมื่อก่อนนะฮะมันยังไม่ได้เป็นชื่อบดินทร์นนท์จะไม่ทนเผด็จการหรอกครับ
อืม อืม
ก็คือมันจะมีแท็กใน Twitter เขาใช้ชื่อว่าโรงเรียนดังย่านบางอะไรก็ว่าไป
อืม
และทีเนี้ยเอ่อเด็กๆในโรงเรียนหรือพี่ๆน้องๆในโรงเรียนเนี่ยพอมันมีปัญหาอะไรอะในเรื่องอย่างเช่นตอนนั้นบูมๆเลยเรื่องทรงผมเรื่องการลงโทษนักเรียนเรื่องการตีเรื่องภายในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปพูดกันในแท็กแท็กนี้
อืม อืม
แล้วก็ก็คือแบบเหมือนเป็นเรื่องแบบว่าอ่าอะไรนะครับเขาเรียกว่าข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดกันเพราะว่ามันเราไม่สามารถพูดในที่โรงเรียนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ก็คือมีแฮชแท็กที่เป็น community แห่งการพูดคุยเมาท์มอยของนักเรียนในโรงเรียนนั้น เกิดอะไรขึ้น มีอะไรก็มาลือกัน มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เรียกว่าแลกเปลี่ยนดีกว่าเนอะเออ
ใช่
มาแชร์ข้อมูลกัน อ่ะ แล้วยังไงต่อฮะ
ก็ทีเนี้ยเราเองอะก็เป็นหนึ่งคนที่เคยไปอ่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรในแท็กนั้นอยู่
อืม
และเราเองก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับการลงโทษอย่างไม่เป็นธรรมมาอ่าประสบปัญหาด้วยตัวเองด้วย
อืม
นะครับก็มีประเด็นหนึ่งตอนนั้นนะครับเราอะเห็นน้องคนหนึ่งที่โรงเรียนนะครับเขาเข้าโรงเรียนเนี่ยแหละแล้วเขาก็แต่งหน้ามาโรงเรียนทำผิดกฎอะของโรงเรียนก็คือห้ามแต่งหน้ามาแล้วทีนี้ก็มีอาจารย์ผู้คนหนึ่งเป็นอาจารย์ผู้หญิง
ครับ อ่า อืม
นะครับค่อนข้างจะมีอายุ เขาก็ให้นักเรียนคนนั้นนะไปลบหน้าออก
อืม
อ่าไปลบหน้าเสร็จแล้วตอนแล้วตอนที่เด็กมันไม่อยู่นะครับอาจารย์เขาก็ค้นกระเป๋าของเด็ก
อืม
อ่าค้นกระเป๋าเด็กเด็กนักเรียนมาตอนนั้นก็อาจารย์กับเด็กเขาก็มีปากเสียงกันว่าอาจารย์คะทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างนี้อาจารย์ไม่ผิดเราน่ะที่อยู่ตรงนั้นเราก็พอที่จะรู้กฎระเบียบของโรงเรียนหรือว่าก
อืม
อ่ากฎระเบียบของกระทรวงว่าเมื่อนักเรียนทำผิดควรที่จะทำอย่างไรเราก็ตอนนั้น
เออ ขอบเขตมันมี
อ่าใช่เราก็เลยมีเราก็เลยช่วยน้องมันนะแล้วก็เลยมีมีเขาเรียกว่า
เออ
วาทะ
อ่ะมีปากเสียงนิดหน่อยกับครู
นะครับนะนั่นแหละ
อ่ะ ยังไงบ้างฮะ ปากเสียงที่ว่านี่
ทำ ก็ทำให้มันเป็น viral ในช่วงหนึ่งนะครับในในในทวิตเองก็มีพูดถึงเรื่องนี้
อืม คุณคุย คุณคุยอะไรกับครู เออ
ก็เราพูดว่าอาจารย์ครับสิ่งที่อาจารย์ทำมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าน้องอ่ะมันทำผิดกฎโรงเรียนแล้วก็ควรที่จะลงโทษให้ถูก นะ เมื่อเราทำ เราก็บอกว่า เรา เมื่อเขาทำผิดอะ เขายังถูกลงโทษเลย แต่การลงโทษก็ต้องลงโทษอย่างถูกต้อง สิ่งที่อาจารย์ทำคือการยึดของเด็ก มันไม่มีระบุไว้ทั้งกฎกระทรวงกฎของโรงเรียน นี่อาจจะเป็นการลักทรัพย์ก็ได้นะครับอาจารย์
เออ ก็คือมาค้นกระเป๋าแล้วก็ยึดไปเลย
ใช่
อะ แล้วคุณ คุณ คุณฮอตขึ้นมาทันทีสังคมพูดถึงคุณอะ
นั่นแหละปะ ใช่
แล้วยังไงต่อครับ?
แล้วทีนี้เราก็ผ่านไปแล้ว ก็มีประเด็นมั่ง อ่า ดังมั่งไม่ดังมั่งก็ตอนนั้น แล้วทีนี้เราก็ อ่า ช่วงท้ายเทอม มอสี่ แหละ
อืม
โรงเรียนก็ต้องสรรหานะครับ เด็กนักเรียนเข้าไปช่วยงานสิ่งที่เขาเรียกว่า คณะกรรมการสภานักเรียน
อา ในหลาย
อา
ๆ โรงเรียนก็มีแบบนี้ครับ เป็นอ่า
ใช่
สภานักเรียนส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วง อ่า ในระยะดำเนินงานมันอยู่ในช่วง มอ ห้า เลย แต่เขาก็จะสรรหาตั้งแต่ช่วงปลาย ๆเทอมสองมอสี่
ใช่ครับคุณบอสครับ
อะ ยังไงต่อครับ?
แล้วทีเนี้ยเราเองอะก็ลงสมัครในฐานะแคนดิเดตประธานนักเรียน
ครับ
นะครับ เราก็มีนโยบายหลักก็คือกฎระเบียบและสิทธิมนุษยชนที่เราจะคอยตรวจสอบดูแลนะครับ
อา
นักเรียนของเรา การแก้กฎระเบียบโรงเรียนหรืออะไรให้สอดคล้องกับกระทรวงหรือว่าไม่ให้มันล้าหลัง เราก็หาเสียงโดยมีนโยบายนี้เป็นหลักทำให้เราชนะ
เออ เออ คุณเป็น
นะ
คุณเป็นตัวแทนจาก จากนักเรียนนะ ที่มาพิทักษ์สิทธิ์ให้เขาอีกทีหนึ่ง
อา ประมาณนั้น
เออ อา แล้วมันยังไงครับ?
เราก็นั่นแหละครับ เราก็ทำงานมาปุ๊บ ๆ ๆ จน จนมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือนักเรียนเลวเนี่ย อ่า ออกมารณรงค์ แล้วตอนนั้นมันเป็นมี viral ทะ ทั้งสังคมหรือว่าอะไรก็ตาม
อืม
นะครับ ในเชิงของการลงโทษนักเรียนหรือว่าอะไรต่างๆนานามันก็หายไป
ครับ
นะครับ ใน ในยุคสมัยของเรา
อืม
ทำให้เราคิดว่า เออ สิ่งที่เราทำมันคงจะประสบความสำเร็จแหละ และทีนี้เราก็ได้ดำเนินงานมาช่วงหนึ่ง แล้วเราก็ได้มีโอกาส อ่า เจอเพื่อนๆ พี่ๆใน Twitter เขา inbox เข้ามาหาเราว่าเขาอยากจะตั้งกลุ่มตั้งเพจ
อืม
ใช่ เราก็เลยได้ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาครับ เราได้ชื่อมาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์เขาให้คำมาว่า
อืม
อ่า บดินทร์นนท์จะไม่ทนเผด็จการ ก็เลยเกิดองค์กรนี้ขึ้นมา
อะ เล่าให้ง่ายขึ้นก็คือ อะ คุณ คุณ คุณรณรงค์เรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนที่มันจะเป็น viral ในสังคมแล้ว
ใช่ๆ
โรงเรียนคุณก็มีแท็กที่พูดถึงยิบ ๆ ย่อย ๆ หยุม ๆ หยิม ๆ กันไป ก็หลาย ๆ โรงเรียนเป็นแบบนี้ ก็คุณก็ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อน ๆ เลือกขึ้นมาเป็นประธานนักเรียนนะครับ จน อ่า กลายเป็นว่า เฮ้ย มันก็ มันก็กลับมามีปัญหาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนก็ทักมาเชื้อเชิญคุณว่า เฮ้ย คุณมาทำองค์กรทางสังคมไหม เคลื่อน เคลื่อนไหวในโรงเรียนมันดีไหม มันดี แต่อาจจะยังดีไม่พอ เออ ควรจะทำควบคู่กับสังคมพร้อมกันไป
ครับ ก็
อืม
ตอนที่เราทำเนี่ย คือออกตัวก่อนว่าตัวเองอะไม่ ไม่ได้ ไม่ค่อยมี ได้มีส่วนร่วมกับกลุ่มสักเท่าไร เพราะว่า
อืม
คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่ม แล้วเขาก็ไปดำเนินงานหาข้อมูลภายในโรงเรียนกันเอง เพราะเราก็มีงานในฐานะประธานนักเรียน ในฐานะคณะกรรมการนักเรียนอยู่แล้วก็ได้ทำงานในส่วนของตรงนั้นไป
อืม อ่า
ใช่
ครับ อ่ะ มันเริ่มต้นมาเนี่ย มันเพื่อ เพื่ออะไร
กลุ่มนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็อย่างที่เราบอกอะครับว่า ตอนนั้นมันมีประเด็นทางสังคมด้วย
อืม
อ่า แล้วก็มีประเด็นในโรงเรียนด้วยนะครับ อ่า เราก็ อ่า ที่เขาบอกว่า เออ อยากจะมาตั้งกลุ่ม เพราะว่าบางทีสภานักเรียนอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ ส ที่เด็กนักเรียน อ่า ในโรงเรียนอาจจะยังไม่รู้ แล้วสภานักเรียนอาจจะช่วยบอกเรา แล้วเราก็ออกไปกระจายเสียงให้กับนักเรียนคนอื่น
เพื่อ เพื่อเป็นกระบอกเสียงของนักเรียนอีกทีหนึ่ง
ๆใช่
อ่าฮะ
และ
อ่ะ ครับ
และที่ อ่า และกลุ่มเนี้ยอะครับที่เราทราบมา ก็คือเขาเนี่ยก็ทำงานทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน
อืม
คือเขาก็มีการรณรงค์ภายในโรงเรียนด้วย ภายในนอกโรงเรียนด้วย อย่างนอกโรงเรียนเขาก็ได้มีโอกาสไปร่วมในตอนที่เรามีม็อบที่หน้า อ่า ศึกษาธิการให้อ่าใช่ตรงไอ้แยกราชประสงค์
กระทรวงศึกษาธิการอ่า
เรื่องไอ้ไดโนเสาร์ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ แล้วก็เราก็ทำเรื่องถุงเท้านะครับก็คือถุงเท้าพื้นดำกับถุงเท้าพื้นขาวเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร
อืม อ่า
นะครับ ว่าทำไมโรงเรียนเราถึงใส่ไม่ได้ บางโรงเรียนในจังหวัดนนท์เนี่ยมันใส่ได้
อ่า
ใช่ เราก็เลยอยากจะทำส่วนนี้ เราก็ทำหนังสือขึ้นมาอยู่ในขั้นตอนการศึกษาเพื่อจะยื่นให้กระทรวง
อืม ดูเหมือนองค์กรนี้ก็จะไม่ได้หวือหวามาก ก็จะไม่ได้เป็นมีแต่ม็อบ คุณเคลื่อนไหวในเชิงระบบมากกว่าว่างั้นเอ่อ
ใช่ครับ
คุณ คุณอยากเข้าไปแก้ในระบบ อ่า คุณ คุณอยากให้ระบบมันดีขึ้น อยากให้ครูเลิกทำโทษคุณไปเป็นตัวแทนสภานักเรียนเลย เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับเรื่องนี้และสื่อสารเรื่องนี้ระหว่างนักเรียนกับครูได้มากขึ้น
ป ประมาณนั้นครับคุณบอสครับ
คุณเห็นเรื่องถุงเท้าไม่แฟร์ คุณ คุณร่างหนังสือส่งถึงกระทรวง
ครับผม ก็ ล ในส่วนตัวอะครับ เพราะว่าเราเองอะก็คุยกับคนที่เขาอยู่ในกลุ่มว่า ว่าไม่ค่อยอยากจะให้มันมีประเด็นในสื่อ Social ส มากสักเท่าไร เพราะว่าเราทำทั้ง Social แล้วก็ทำทั้ง อ่า ปฏิบัติงานจริง
อืม
โดยที่ว่าเราเนี่ยในฐานะประธาน ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณบอส เราก็ใช้คำว่า อ่า สันติคือทางออก
อืม
ก็คือถ้ามันมีประเด็นเนี่ย โรงเรียนก็ เขาก็จะคิดแล้วโรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาศัยว่าเราเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ที่จะคอยพิทักษ์รักษานักเรียนเรานะครับ เพราะเขาเลือกเรามาเป็นตัวแทนนะครับ เป็นผู้แทนนักเรียน
อืม
เราสามารถช่วยเขาได้ใน ใน ในเชิงปฏิบัติ
อืม
ดีดีกว่าให้โรงเรียน อ่า เสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะไม่งั้นเราจะถูกต่อต้านโดยครูในโรงเรียนเอง
คุณใช้ไม้อ่อนเข้าสู้ คือต้องอาจจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยมัน มันเป็นไปได้หลายรูปแบบเนาะ ไม่ใช่แค่ม็อบเพียงอย่างเดียว มันก็มีในรูปแบบอื่นๆ เพียงแต่ว่าคุณก็มาในรูปแบบอื่นๆที่ว่านี่ก็คือใช้ไม้อ่อนสู้
ประมาณนั้นครับคุณบอส
ผลตอบรับจากทางครูทางนักเรียนเป็นที่พึงพอใจไหมฮะ
ก็สำหรับเรานะครับ ตลอด หนึ่ง ปีการทำงานของเรามา ก็ในช่วงนั้นน่ะเราก็อาจจะคิดว่า มันเป็นเพราะเราด้วย แล้วก็เป็นเพราะ อ่า กระแสทางสังคมด้วยภายในโรงเรียน
อืม
ทำให้ไม่มีการลงโทษในเชิงที่ตีอย่างรุนแรงนะครับ ตัดผมอย่างรุนแรง ไม่มีการยึดของนักเรียนจากการที่กรรมาธิการศึกษากฎระเบียบและสิทธิมนุษยชน อ่า ของสภานักเรียนเองอะครับ ได้รายงานต่อเดือน ต่อเดือน ต่อเดือน ก็ไม่มีในส่วนของตรงนี้ ทำให้เราคิดว่ามันประสบความสำเร็จ
ก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจ
ประมาณนั้นครับ
อ่ะ กลับมาสู่ปัจจุบันกันบ้าง เออ นั่นคือจุดเริ่มต้นไปแล้ว แล้วปัจจุบันนี้แหละฮะ เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันก็คือส่งงานต่อให้น้อง ๆ ที่เขาอยากจะทำ ก็คือตอนเนี้ยอะครับเขาก็เริ่ม เริ่มงานนะครับ คอยคอยดูในโรงเรียนนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีการเรียนใน เขาเรียกว่า on-site ตอนนี้มีแค่ออนไลน์อย่างเดียว
เออ ครับ
ก็ยังเก็บข้อมูลในเรื่องของออนไลน์อยู่ว่า นักเรียนเนี่ยมีปัญหายังไงบ้าง หรือว่าในการเรียนออนไลน์มันมีปัญหา มีอุปสรรคอะไรบ้าง บาง เราก็ได้รับข้อมูลข่าวสารในส่วนของตรงนี้มา
อา
เราก็เลยมีโอกาสได้คุยกับท่านรองฝ่ายวิชาการของโรงเรียน
ครับ
นะครับ ในไม่กี่วันที่ผ่านมาเราก็รายงานปัญหาให้เขาฟังว่า อ่า โรงเรียนนะ อ่า เด็กนักเรียนตอนนี้เป็นอย่างงี้ เพื่อนเราเป็นอย่างนี้นะครับ อยากจะฝากให้นะครับท่านรองที่ อ่า ท่านรอง ผอ. เนี่ยช่วยประสานงานกับคุณครูอะไรก็ตามแต่ ประมาณนี้ครับ
อืม
ที่ ที่ตอนนี้ ร เราทำอยู่ แล้วก็เพื่อน ๆ ในองค์กรเขาก็กำลังทำอยู่
เอ่อ ผมว่าโรงเรียนนี้ สถาบันนี้ องค์กรนี้อาจจะเป็นภาพของตัวแทนนักเรียนหรือสภา ในสภานักเรียนที่เป็นปากเสียงให้นักเรียนได้อย่างแท้จริง ภาพใน ในหลาย ๆ โรงเรียนที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่สภานักเรียนก็มารับอำนาจ มารับคำสั่งจากครูอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมฮะ เออ น้อยโรงเรียนนะที่ ที่จะลุกขึ้นมาพิทักษ์สิทธิ์หรือว่าปกป้องนักเรียนด้วยกันเองหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นแนวทางที่ดี เป็นแนวทางที่ดีในการจะให้มันขับเคลื่อนไป เออ มันก็มีบางสถาบันเหมือนกันนะที่มันก็มีตัวแทนที่เขาขับเคลื่อนเรื่องอะไรพวกนี้ได้ ได้ ได้เป็นสภานักเรียน แล้วก็ปีต่อไปเขาก็ไม่เลือกสภานักเรียนกันเลย เออ เป็นสภานักเรียนแต่งตั้งสถาบันหนึ่ง
อืม อา ใช่ครับ
อ่ะ ไปสืบกันเอาเอง
เรา อา
อ่ะ สุดท้ายฮะ อันนั้นคือแนวทางในปัจจุบัน เออ คุณก็กำลังตามหารุ่นน้องอยู่ นู่นนี่นั่น และบั้นปลายขององค์กรนี่แหละ คุณ คุณมองการพัฒนาขององค์กรนี้ต่อไปยังไง ในฐานะที่เราก็เป็น เป็นผู้ร่วมสร้างมันมา เออ
ก็ถ้า ถ้าใน ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสร้างเรามา เราก็ ตอนนี้นะครับ ก็ ก็คิดว่าอยากจะให้น้อง ๆ ที่เขามารับงานต่อเนี่ย ก็คือทำในเรื่องนี้ต่อไป ถึงจะไม่มีข้อมูลในสภา แต่ว่าถ้าเราได้รับ อ่า รับการไว้วางใจจากเพื่อน ๆ ภายในโรงเรียน เดี๋ยวเราก็จะได้รับข้อมูลข่าวสาร
อืม
นะครับ ในส่วนของตรงนี้เอง ก็
ครับ
ก็มองไปว่า ก็น้อง ๆ เนี่ยคงจะทำต่อไปแหละ เพราะว่าในเรื่องต่าง ๆ จะเป็นภายในโรงเรียน หรือว่าออกมาข้างนอกรณรงค์ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ อ่า เราได้ดู อ่า การทำงานของน้อง ๆ แล้วว่า น้อง ๆ เองก็มีความตั้งใจนะครับ สภาปีนี้ผมได้มองแล้วก็พวกเขาเองก็คงจะมีความตั้งใจ ถ้าเขาไม่คล้อยตามไปกับคณะครูมากเกินไปนะครับ
ก็สื่อสารอุดมการณ์กันต่อไป
ใช่ครับ อืม
คุณมองสิ่งที่คุณทำอยู่นี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ไหมฮะ มันค่อนข้าง เอ่อ ผมใช้คำว่าค่อนข้างใหม่นะ คือ คือ ผมก็ยังไม่ค่อยจะเห็นว่าสภานักเรียนที่ ที่มาเป็นปากเป็นเสียงให้กับนักเรียนจริงๆอ่ะ เออ
เราตอนที่ผมหาเสียงผมพูดไว้ว่า ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าเมื่อไหร่นะครับที่เราหยุดสู้เพื่อเพื่อนมนุษย์ก็คือเมื่อนั้นแหละที่เราสูญสิ้นความเป็นมนุษย์ไป แล้วก็บอกว่า never give up ครับ จากนี้นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเราจะไม่ถอยและเราก็จะทำเพื่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนเราก็เลยทำในสิ่งของตรงทำในสิ่งตรงนี้เพราะว่าเราเป็นผู้แทนนักเรียนเราไม่ได้เป็นผู้แทนอาจารย์เรามีอุดมการณ์ในการทำสภาเนี่ย นะครับที่ที่จะทำเพื่อนักเรียนของเรา
ครับนั่นแหละฮะและทั้งหมดนี้คือโอมครับจากบดินทร์นนท์ไม่ทนเผด็จการฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามองค์กรคุณได้ทางไหนบ้างฮะโอมครับ
ก็ตอนนี้นะครับ มีปัญหามากเลยก็คือตอนนี้ครับในส่วนของ ไอ จี เราก็ถูกระงับการใช้งานไปแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องๆเขาก็ได้ทำเพจใหม่แล้วครับก็สามารถติดตามได้ที่นะครับเพจเพจ ไอ จี ก็คือบดินทร์นนท์จะไม่ทนเผด็จการแล้วก็ทาง Twitter ครับ
ครับติดตามข่าวสารจากองค์กรพวกเขาได้ในช่องทางดังกล่าวเลยฮะส่วนรายการของเราครับเด็กเอ๋ยเด็กเลวฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามฟังได้ทุกวันอาทิตย์แบบนี้ฮะแล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะคุยกับใครมาจากองค์กรไหนและจะคุยกันเรื่องอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามรายการเราแบบนี้ต่อไปฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่สมัยชาติพัฒนารวมจับมือเด็กพาชาติไทยเจริญ ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน